สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามากินก๋วยเตี๋ยวห้อยขาด้วยค่ะ อยู่อำเภอชัยศรีนะคะ จังหวัดนครปฐม นี่ก๋วยเตี๋ยวเขาแบบดู อันนี้สั่งเกี๊ยวกุ้งมานะคะ ใหญ่มาก นี่ เราดูสั่งผัดไทยมาอีก กลัวไม่อิ่มนะคะ ด้านด้านข้างเขาเนี่ยจะเป็นหมู หมูเด้งล้วนๆเลย แล้วก็นี่ เดี๋ยว เมนูผัดไทย ว้าว กุ้งตัวใหญ่มากแม่ เขาทำหนากินมากใส่ถาดแบบนี้มาเลยนะ ไป เดี๋ยวเราไปชิมก๋วยเตี๋ยวก่อน อืมผมจะมองไม่เห็น นี่แล้วก็สั่งชาไทยมานะคะ คือแบบบรรยากาศวิวแบบสวยมากเนี่ย ด้านหลังจะเป็นแบบนี้นะคะ ดูเกี๊ยวเขาทำเป็นโบ อืม ดูกุ้งเขาให้ตัวใหญ่มาก อืม อืม ชอบ มาผมอ่ะ
บ่ต้องปรุงเลย
ต้องมานะคะ คือบรรยากาศวิวสวย
มาเช้าไม่มีที่จอดรถด้วย
อืม พวกเขาอะไรสักหน่อย
เนี่ยก็ผ่านมาอีกแล้วลูก
ข้าวผัดมาแล้ว
ครับ
เดี๋ยวแม่พาไปเล่นทะเลนะ ดู จับมือเลยค่ะ
เออเดี๋ยวเขาเอามาส่ง
อืม ดูกุ้งเนี่ย
ไปนั่งข้างแม่เลย
แซ่บ สมราคามาก
กินเลยลูกกินเลย
มันจะแบบ รส ต้มยำอ่ะมันจะเป็นเปรี้ยว เปรี้ยวหวาน กินกับกุ้งคือแบบ อร่อยอ่ะ นี่ด้านข้าง ด้านข้างเขาจะเป็นหมูเด้งแบบนี้นะ หมูเด้ง หมูเด้งว่ะ อืม อืม อืมทำใหญ่เลย โอ้กุ้งยังเต็มปากเลยอ่ะ อืม
แม่มีคนขโมยกุ้ง
มีคนขโมยกุ้งระวังกุ้งตกนะ ให้พ่อแกะให้ อืม ฟินมาก กุ้งเขาจะให้มาสามตัวแบบเนี้ยเกี๊ยวกุ้งเนี่ย เข้าปากไปอ่ะ
การจูเนียร์ละ
อืม
จับดีๆอย่าจับอย่างนั้นลูก
ไม่ได้มาปีหนึ่งแล้ว อร่อยมาก
บอกทุกคนแทบดิ แทบร้าย
แซ่บหลาย
จูเนียร์เอาขยะขึ้นมาหน่อยลูก เอาถังขยะขึ้นมา
แต่ก็กินหมูเด้งตาม
กุ้งจูเนียร์
พ่อทิวต้องสั่งเบิ้ล สามจานแล้ว อืม
เอาไปให้แม่ดูนะ ตัวเบลอเลย
อืม ดู กุ้งอยู่ในผัดไทย เด้งๆแบบนี้เลย
จูเนียร์กินให้ดูเลย
กินเลยอืม เขาแบบว่านุ่มมาก
หยิบเลยลูก เดี๋ยวค่อยไปล้างมือ
หมูอร่อยมาก พี่เดี๋ยวไม่กินเหรอลูก ลูกไม่กินก็เซ็ตฉัน
มันกินกุ้งประทัด
อือหื
กินเลยลูกกินเลย
อ อร่อย
เอากลับไปก่อน อย่าทำอย่างนี้
เนื้อแน่น
เอาไว้นี่ก่อน
อืมเนี่ยน้ำพุด้วย อืม น้ำพุแรงมากนะให้ดูน้ำพุ
อย่าทำอย่างนี้ พ่อกินก๋วยเตี๋ยวอยู่
อ่า สวยมากบรรยากาศดี ต้องมานะคะทุกคน อยู่
จูเนียร์กินคนละตัวกับเพื่อนต้น
จังหวัดนครปฐมอำเภอชัยศรี
โอเค
เดี๋ยว เรามาลองกินอ่า ผัดไทยกัน ว่าจะแซ่บไหม นี่เครื่องปรุงเขาก็ใส่ใส่ไอเขาเรียกว่าอะไรนะใส่ปีกล้วยมาแบบนี้นะคะ
มีกล้วย
น่ารัก อืม
นี่ให้ถิ่นนั่งท้องกับพี่ถิ่นมาโยกมาโยก
อืม แซ่บ